สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้มาเกี่ยวหญ้านะครับ มาส่งคุณยายสายน้ำครับ มาส่งคุณยายสายเกี่ยวเขาบอกว่าบ่ให้มาเกี่ยวเพิ่นกะว่าให้ยายไปเกี่ยวน้ำแน่นะครับบ่าวดินก็เลยถือโอกาส มาเกี่ยวเขาซอยคุณยายสายจะข้าวนะครับกะสิเขาเมีย เอาหญ้าให้งัวครับพี่น้องครับเดี๋ยวมากิเบิ้ง เขาครับเขาดอครับ เขาดอพันนี้นะครับพอบ่าวดิน เขาดอพันนี่พอบ่าวดินเพิ่นไปเอามาแต่บ้านโนนเขานะครับอำเภอเมือง ที่บ่าวดินเอาพันธุ์เพิ่นไว้ก็เพราะว่าเขาดอนี่เพิ่นอ่อนพี่น้องเพิ่งอ่อนเพิ่งหอมครับ แล้วก็กลัวปีแล้วเพิ่นก็ยังบ่โพะ ยังบ่หนีหนองครับปั่นกะติดเขาดอบางพื้นที่นะครับเพิ่นก็สิแข็งหอดหอดขวบหนองแล้วเพิ่นก็สิแข็งครับแล้วก็ ไอ้ ปั่นบ่อยู่มือครับแต่ว่าพันธุ์นี่ดีครับพี่น้องก็เลยเอาพันธุ์มาให้คุณยายกับลูกชายเพิ่น มาวานครับแต่ว่าหน้าบ่าวดินกับบ่าวบอยนั่นดำเอาครับเดี๋ยวมาเกี่ยวเขาน้ำกันครับ อันนี้เป็นเขาพายครับพี่น้อง เขาพายกับสีซูเขาดำอะไรเด้อครับ
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่มั้งนี่
ฮะ
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่บ่จาก
ปุ๋ยกับบ่ได้ใส่พี่น้องเฮ็ดตามมีตามเกิด ขอบคุณกำลังใจด้วยครับเด้อ ขอบคุณสิ่งของขอบคุณ ขอบคุณเงินทอง จากแม่แม่ เอฟ ซี เด้อครับ
ขอบคุณความซอยเหลือ
จากเอื้อยน้ำนะครับเอื้อยอยู่ทางพูน
ทุกๆกำลังใจครับทุกๆกำลังใจที่
ครับ
ถามไทย ความเป็นอยู่ นะครับผมแล้วก็ซอยเหลือเป็น ของของเครื่องใช้นะครับ
ขอบคุณแพมเพิร์ดครับแพมเพิร์ดจากเอื้อยอยู่ทางปทุมธานีขอบคุณแม่หนิงน้ำครับ ขอบคุณพี่บัวด้วยนะครับ
ครับผม
พี่บัวมาเกี่ยวข้าวด้วยกันเด้อ พี่บัวสวัสดีครับ มามาเอาหยากับบ่าวบอยกันแล้วมาเกี่ยวข้าวซอยย่ายน้ำครับ
เขาเม็ดมันอยากตายๆเนี่ยครับผมพี่น้อง
ช่วงนี้กับว่าท่านเลยเขาป่าเพราะว่าไปเบิงเห็ดกับบ่าวบอยแล้ววังสองเสมอนี่ครับ ปลามันยังสุ่มอยู่เนาะบ่าวบอย
แม่นครับ
ปลายังสุ่มอยู่ครับ อันเห็ดมันก็เลยบ่ออกครับก็รอต้องดินแห้งอีกรอบนึงครับ อันนี้หวบหวบเอาโหลดเด้พี่น้อง ใส่รถเกี่ยวกับบ่คือมือเกี่ยวดอกครับพี่น้องครับ เวลาเขาใส่รถเกี่ยวมันก็สิได้เก็บในหญ้าครับคันเขาเอามือเกี่ยว เขาก็ สิได้เขากินแซ่บๆครับ
ก็บ่ต้องเก็บตัวก็ถือว่าเป็นเม็ดง่า
อ๋อท่านจะผืดบ่ <laughs>
<laughs>
โอ้ย แต่แม่นปวดดากพี่น้อง ว่างหันนี่ยืนเว้าก็ว่าบอยเดียกตอดดากเอาดังจุบโหลด ปานใจเดียกที่อันเพิ่นจ๋องัวจ๋อกล้วยนะครับตัวใหญ่จังได้มาเสียบดาก
มันก็สิมีกลิ่นเหม็นกลิ่นกุยบ่จ๊ะครับผมพี่น้อง
โอ้ย เลือดดีเลือดดี
<laughs> เลือดหวานบ่
เออเลือดหวานมันเลยอยากกิน เลยปวดอยู่หอดตอนนี้พี่น้อง
โอ้ยหอนเอาคักเด้อ
โตทอผมมือด้วยเสียบดากข่อย
มันก็สิฝนแขวแล้วฝนแขวอีกเลยนะ
เพราะว่ากระตอด เขาบ่เลิกปานไหนดอกครับเพราะว่า หนังมันหยา
<laughs> เฒ่าแล้ว
<laughs> เขาแล้วหนังหยาบ
เคยได้ยินแต่เพิ่นว่าเฒ่านางหญ้าบ่
อืม โบราณมันว่าเฒ่าหนังหยาบ
มันแม่นอยู่บ่ครับผมพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวบ่บ่อยกะสิเฒ่าแล้วล่ะครับผม
โอ้ย แม่งอยากเฒ่าครับ
<laughs> อยากได้เงินบ่
อยากได้เงินเดือนคือเพิ่นครับ
<laughs>
คุณยายทองคุณยายสายก็ได้เงินเดือนแล้วเดือนละหกเจ็ดร้อย
คุณหัวเฮ้อๆมา
เออ บ้าวดินก็อยากได้น้ำเพิ่น
คุณ พี่น้อง มาแล้วครับคุณยายสายงอกๆมาแล้วครับ
ก็สิได้ซื้ออยากซื้อกินครับ หัวเดือนละหกร้อยก็พอได้ซื้อ ผงชูรสอยู่เด้ ว่าสิรุ่นเอาเงินเดือนสามพันน้ำเพิ่นก็บ่ได้ซ้ำพี่น้อง <laughs> โอ้ย แนวหักก็บ่ได้
อืมอย่าไปไม่ต้องไปพูดถึง
เออ
อ่านี่นี่นี่อืม
เอ้า เขามากกะตาไล่พี่น้อง เห็นต้นหญ้าว่าเป็นห่วงเขา ก็สิตาไล่เพราะได้กินข้าวเช้าครับ ตื่นขึ้นกับว่าเรียกงานเรียกนี่ล่างถ้วย
สวยแล้วด้วยครับผมพี่น้องว่าถ้าได้กินข้าวเช้าสักคน
ล่างถ้วยล่างจาน เฮ็ดกับข้าวให้คุณยายทองคุณยายสาย กินแล้วก็พากันมาครับ โอ้ยหัวสัก ดึงแห้งกับหัวสักมัน
เก่งบ่ เออผมเกี่ยวผมเกี่ยวข้าวเดี๋ยวได้ย้าย มาแล้ว ไม่ได้โม้
ว่าผมเกี่ยวมือเดียวก็แล้วได้นี่ ถ้าพวกผมเกี่ยวมือเดียวก็แล้ว หาว่าขี้ข้านกับพากันเกี่ยวให้มันแล้ว
มันสิโม่ทิ่มอยู่เขาบ่ฟ้าวเฮ็ดนี่จังนั้นฝนก็สิตกมาใส่บ่จัก
ผักอันนี้เขาเจ้าก็ว่ากินได้อยู่ได้บ่บ่อย
ใส่
นี่ก็ว่ากินกระปนแซ่บๆเลย ผักอันไข่กบ
ผักไข่กบ
เออผักไข่กบนี่
นี่พี่น้องเคยเห็นบ่ครับนี่
ไข่กบไข่เขียด
เป็นคือ
พี่น้องเคยเห็นไข่กบมันกบนะผักมันแบบมันกบนะ กินกับปนกับลาบแซ่บครับพี่น้องนี่ครับนี่เกิดตามให้หน้าครับ อ้าวเข้าบน
คุณยาย
จ๋า
จะไปไหนจ๊ะ
ยังก็ละ
ยายจะไปไหนจ๊ะ
ก็ได้ยินเลย
ยังว่าพี่สั่น
ยังไปหาหลาน
คุณยายมาส้ม
ยายอยู่ผู้เดียว มันไม่มีคุย
โอ้
ยายมาส้มเขางาม
ยายอยู่ผู้เดียวบ่มีหมู่คุยเพิ่นว่า วางแขนหมากเด้อ
จ้า
<laughs> จ้า
ได้ห้องแกงห้องหมากใคร หาเกี่ยวหมากเราได้เดียว
เขี่ยว เพิ่นว่าเขาคนเขี่ยวหมากอายุยืนเด้
เออ ได้ทำแกงให้ห่อคอหัว
อัน
เดี๋ยวห่อหมากก็แกงมา
คิดฮอดแม่ดาเด้อครับแม่ดาทางกาฬสินธุ์ครับ
เมดากาฬสินธุ์
อันคุณแม่ดาเพิ่นหน้าคล้ายๆกับกับแม่เบาดินครับ อัน ได้ข้อวิดีโอคุยกับเพิ่น
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยจริง
เพิ่นโอบอุ่นคือหยังนี่
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสิแห้งสิงาม
แม่ดากาฬสินธุ์
บ่ต้องคมหรอกอ้ายบ่ต้องคมลง เพราะมัน
คิดฮอดคิดถึงอยู่เด้อครับแม่แม่
เปิงๆไว้
เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอลครับ อย่าฝ่าวป้าถิ่มบ้านน้อยๆสามหลังนี่เด้อพี่น้อง
เออเกี่ยวรถโลดาเอาหยาไปง่วง
คุณยายสายมาเบิงวัดดี เอฟ ซี แน่
จ้าสวัสดีสวัสดีค่ะ
วัด มันห่ออหย่างห่อแพมเพิดบ่นั่น
อันบ่อันห่อหมาก
ฮะ
อันนี้ห่อหมากมัน
ห่อหมาก
อืม
เออเกี่ยวหมากอายุยืนเพิ่นว่า
เออเกี่ยวหมากได้เท่ามันได้แตงให้ห่อโซ่หัว
บ่เห็นบ่แม่ดาเพิ่นเกี่ยวนั่นโอ้ยปากแดง
เออ
หมากแดงจึงครึ่งว่าติ
จึงคืง
เกี่ยวไปแล้วก็แม่เกี่ยวลงลึกนี่เอาหยาไปหัวห่อบักละ
เออ
ว่าแล้วจะมา
สุขภาพแข็งแรงเด้อแม่แม่
เออ
เอฟ ซี ขอบคุณความห่วงใย ที่มีให้ครอบครัวลูกหลานเด้อครับ
เออ ให้ร่ำให้รวยเด้อ
คุณยายสายอวยพรให้ เอฟ ซี แน่
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้ร่ำให้รวยเด้อมีอยู่วันนะสุขะภละมีอยู่วันนี้ให้ตุ้มลูกตุ้มหลานให้สั่งอยู่สั่งกินให้กินให้ท่านตุ้มไม่ใช่น้ำเด้อ
สาธุไหมล่ะ
สาธุอนุโมทามินิพาไปโลโหตุ
เออ
เออ
เจ้าพญาให้ว่าให้
ครับ บวย
อย่าลืมนิพาไปโลโหตุ
เออขอบคุณแม่ เอฟ ซี
เออ
เดี๋ยว ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ที่ส่งเสื้อผ้ามาให้แน่ผลหมากรากไม้
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ส่งเสื้อผ้ามาให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อสาธุที่ซื้อแนวอยากแนวกินมาให้ร่ำให้รวยเด้อ
ยายก็เอาไปวัดบ่อเนี่ยเพิ่นซื้อมา
ได้ได้ได้สายก็ไปวัดไปจังหันจังเพศอยู่ดอกเด้อเอาเงินลูกหลานก็ให้เงินก็ซื้อกับเขาไปวัดไปว่า
ครับ
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
เป็นหยังคันลูกหลานมาให้ไปวัดนี่เป็นหยังก็
บ่เป็นตาอยู่
ใจบ่ดีหรอกล่ะ
ใจบ่
เออ
บ่ให้มาหน้าก็ใจบ่ดีใ
ดี
คุณยายสาย
ห้มาหน้าบ่มาหน่อยก็ให้มาหลายนะ
คุณยายสายเพิ่นเป็นคนสายบุญครับ
อืม
เพิ่นไปวัดไปว่าบ่ได้ขาดครับ
อืมไปเพศไปจังหันซื้อของไปวัดร้านให้เงินก็ซื้อของไปวัดไปจังหันจังเพศ มาอยู่น้ำหลานหลานก็ให้เงินก็ไปซื้อกับเขา
ครับ
เพิ่นบ่ให้อึดให้อยากได้ก็ต้มขนมเจริญเพิ่นบ่อึดบ่อยาก
ครับ
คันบ่ให้ไปวัดโอ้ยมียายเก็บทอง
โอ้คันบ่ให้ไปวัดโอ้ยใจใจบ่ดีคันลูกหลานให้ไปวัดโอ้ยพวกนี้
อวยพรให้เพิ่น
เออ
ส่งจูบไปเพิ่น
เออให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้ที่เอ้ยสั่งอยู่สั่งกินให้กินให้ท่านมีอยู่วันนะสุขะพละมีอายุมันยืน
เอ๊ะ ไปทายเอาปากแล้วพัก
ให้มีอายุมันยืนเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งลำลำรวยรวยถึงมวยรวยเบอร์เด้อ
ไปเขาหมากเด่นปึงออก
เพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้สาธ
เฮ้ย สาธุนิพพาปัจจโยโหตุ
ุ
งาน
เอออันนี้พระปัจจโยโหตุเพราะ พระเพิ่นสั่งสอน
เสื้อก็ได้ใส่
เสื้อกะไดใส่ได้ค่ะทรงกะไดใส่ผู้หลานนุ่ง
เออ ส่งเซ็กซี่
อะไรกับบ่ดึดบ่ยาข้าวต้มขนมก็บ่ให้อึดยาแม่ซี่ฝากมาให้
เมสซี่
เมซี่จังได เอฟ ซี ตัว
เอฟซีเอฟ
เมส
ซี เอฟ ซี
เมซี่จังไดเขาบ่รู้จักเมซี่
เมสซี่เมสซี่คือยายทองเนี่ย
ฮะขอบอยไทยไก่เบิ่ง ยืนนี่คุณยาย
ยืมยืนยืน
ครับผมมื้อนี้ก็
สวัสดีเออ
เอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนเด้อครับ บ่าวบอดินบ่าวบอยขอโตเกี่ยวหญ้าไปให้งัวและเกี่ยวเขาซอยย่ายสายอีกจักหน่อยครับ ให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
อืม
อันโอ้ยหายใจกับผม ไขมันขึ้นพี่น้องไปตรวจไตรกลีเซอไรด์หาร้อยพุ่นครับ <laughs> ก็เลยได้กินยาตามหมอสั่งครับ สุขภาพแข็งแรงหักแพงลูกหลานบ้านห้อยดินสุขุสุขคนครับบ่าวดินก็ขอให้มีเอฟซีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่พระไปโยกหัวตูสา
บบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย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 
ส่งจูบ
นักกว่า
ส่งจูบจุ๊บ
จุ๊บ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 
เออ
จุ๊บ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 
เออ
อืมให้ถือหัวด้วยเบอร์เด้อ
ครับ
ให้สั่งอยู่สั่งกินก็ไม่ดีเสียละ
ให้ได้กินในท่าเนาะยายเนาะ
ให้กินเลยท่านลูกหลานให้เงินก็ไปซื้ออยากซื้อกินได้ก็ตายแล้วหัวก็ตายแล้ว ยังจะหลานชายเนี่ย อีไออีปอยอีโจอีรถรถเมฆลา